สวัสดีทุกคนนะครับ ขณะนี้ก็ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับ แดดไม่ค่อยร้อนเนาะวันนี้ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ ขึ้นมาตรวจเช็คสภาพจุดต่อนะครับ บริเวณจุดต่อว่ามันมีจุดต่อที่หลุดหลวมหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะให้ระบบเราปลอดภัยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจุดต่อมันหลุดหลวมมันก็จะทำให้เกิดความร้อนนะครับ ความร้อนสะสม จะทำให้ขั้วต่อเกิดการละลายนะครับ พอขั้วต่อมันละลายมันก็จะเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ อันนี้เราต้องตรวจเช็คให้สม่ำเสมอนะครับ ตรงนี้นะผมว่าจะลงแผงเพิ่มนะ ไอ้ตรงแผงที่เป็นลายหมากรุกนี่ไม่ใช่แผงของระบบไฮโวลต์นะครับ มันเป็นแผงโลโวลต์ที่ผมเอาไปชาร์จแบตเตอรี่แสงสว่างนะครับ ลงจอดรถข้างล่าง ข้อดีของการยกแผงขึ้นมาเหนือหลังคานะครับ หมายถึงว่ายกลอยขึ้นมานะ ปกติก็จะวางแนบหลังคาแหละ แต่ว่าพอดีหลังคาผมมันระดับมันไม่ได้นะครับ ก็เลยเชื่อมโครงขึ้นมานะ ยกระดับขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็มันจะทำให้ข้างล่างเนี่ยอากาศมันถ่ายเทนะครับ พออากาศมันถ่ายเทมันก็จะทำให้แผงเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีนะครับ และมันไม่เกิดความร้อนสะสมนะครับ นี่มันจะมีขั้วต่ออยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ตรวจเช็คตรงขั้วต่อที่เราต่อขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ขั้วต่อแผงเนาะ ขั้วต่อระหว่างแผงมันโอเคอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อที่เขาติดตั้งมากับแผงนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร ผมใช้แผงทั้งหมด 6 แผงนะครับ เป็นแผงโมโนนะครับ monocrystalline นะครับ แต่ละแผงนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 455 วัตต์นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเอาเข้าจริงๆมันไม่ได้หรอกครับ 455 ผมคิดที่ 80% นะครับ ซึ่งตอนที่ผมคำนวณผมก็คิดที่ 80% ของกำลังวัตต์สูงสุดของแผงนะครับ มันจะมีจุดต่อด้วยกันอยู่ 4 จุดนะครับ ที่เชื่อมต่อระหว่าง แผง ชุดบนกับชุดล่างนะครับ ชุดละ 3 แผง แผงทั้งหมดต่ออนุกรมกันหมดเลยนะครับ ซึ่งแรงดันมันก็จะตกประมาณ 290 โวลต์นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงนั้น แล้วแต่ ช่วงระยะเวลาของ ความแรงของแดดนะครับ ลองเอามือจับแผงนะครับ มันก็จะไม่ร้อน เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ แผงทั้งหมดนี้นะครับ ผมใช้เวลาติดตั้งอยู่ น่าจะ 3-4 เดือนนะครับ หรืออาจจะเยอะกว่านั้น เพราะว่า ทั้งหมดนี้ถูกติดตั้งด้วยทีมงาน จำนวน 1 คนนะครับ ผมคนเดียวเนาะ ทั้งเชื่อมทั้งอะไร ก็ใช้เวลา ขึ้นมานะครับ ก็ ช่วงที่มีแดดนะครับ ก็จะหลบแดดลงไปนอนอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่า ถ้าทำงานบนหลังคานะครับ มันก็จะอันตราย เพราะว่ามันไม่มีที่ยืนด้วย เราก็จะยืนได้เฉพาะตรง บริเวณที่เขายิงน็อตสกรูนะครับ ยึดกับ โครงหลังคานะครับ ถึงจะยืนได้ ช่วงนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ มันมีบ้าง วันนี้ชาร์จได้ประมาณ 7 หน่วยนะครับ วันนี้ผลิตไฟฟ้าได้ 7.8 หน่วย หลังคาด้านล่างก็จะเย็นนะครับ ด้านล่างนี่เย็นเลย แดดไม่ร้อนด้วย ส่วน ตรงนี้ว่าวางแผนไว้ว่าจะ ลงเพิ่มอีก 2 แผงนะครับ เพิ่มเป็น ทั้งหมดก็ 8 แผงนะครับ เดี๋ยวแผงตรงนี้ก็จะยกออกนะครับ ถ้ากำลังวัตต์ไม่เท่ากันนี่ไม่สามารถต่ออนุกรมกันได้เนาะ มันจะทำให้ ระบบเรานะครับ ด้อยประสิทธิภาพลงไปนะครับ เพราะว่าแผงนี้เป็นแผง 340 วัตต์ เป็นแผงตั้งแต่ผมเริ่มเล่นโซลาร์เซลล์ใหม่ๆนะครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าแผงแผ่นนี้มัน เป็นลายหมากรุกใช่ไหมครับ แต่แผงฝั่งนู้นอ่ะที่เป็นแผงใหม่ มันไม่ได้เป็นมันลายหมากรุกเนาะ คือ แผงที่ออกมารุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะออกแบบ การเรียงต่อเซลล์นะครับ มันจะออกแบบเป็นเขาเรียกว่า zero gap นะครับ เพื่อที่จะ วางเซลล์ให้ได้เยอะขึ้นนะครับ ให้ได้จำนวนเซลล์เยอะขึ้น ก็คือเขาวางได้ 156 เซลล์นะครับ ในแผ่นหนึ่ง นี่นะถ้าผมย้าย จานดาวเทียมมาก็จะเอาไว้บริเวณนี้นะครับ ใกล้ๆกับเสาไฟนี่ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พาขึ้นมาดูแผงนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ขอคำปรึกษาได้นะครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับ